สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุธิดาแดนพันธ์นะคะ อยู่ชั้นปวสสองนะคะ สาขาการจัดการสำนักงานค่ะ ค่ะสำหรับคำถามที่ดิฉันจะถามอาจารย์ในวันนี้นะคะ คือ อาจารย์คิดว่าการวางแผนเป้าหมายชีวิตด้วยวงจร PDCA ดีอย่างไรคะ และมีแนวคิดอย่างไรที่จะนำวงจรควบคุมคุณภาพไปใช้ในชีวิตประจำวันคะ
ก็สวัสดีครับนักศึกษา สุทธิดาแดนพันธ์นะครับถามว่า วงจร PDCA หรือวงจรคุณภาพเนี่ยดีอย่างไร วงจรนี้ก็ดีตรง ตรงที่ มันเป็น วงจรที่เอามาใช้ในการตั้งเป้าหมายในชีวิตนะครับ ก็คือ ชีวิตคนเราเนี่ยเกิดมาต้องมีการวางแผนวางแผนแล้วก็ดำเนินไปตามแผนดำเนินไปตามแผนแล้วก็ต้องมีการประเมินว่ามันเป็นยังไง ดูแล้วประเมินว่ามันดีหรือไม่ดี แล้วค่อยมาปรับปรุงแก้ไขก็วนลูปไปอย่างนี้นะครับเขาเรียกว่า PDCA ซึ่ง การสำคัญในชีวิตประจำวันเนี่ย มันสำคัญตรงที่ว่าการดำเนินการเนี่ยจะมีอยู่สามขั้นตอนด้วยกันก็คือเวลาเราตั้งเป้าหมายในชีวิตเนี่ย หนึ่งก็คือขั้นวางแผนเป้าหมายขั้นต้นอย่างเช่นที่เราอยากจะจบออกไป เป็นข้าราชการหรือทำงานบริษัทเราก็ตั้งเป้าไว้ขั้นต้นก่อนเสร็จแล้วเราก็วางแผนโดย วางแผนเป้าหมายชีวิตขั้นกลางขั้นกลางนี้อาจจะเอ๊ะมีชีวิตคู่ตอนไหนมีครอบครัวตอนไหน แล้วก็การวางแผนเป้าหมายชีวิตในขั้นสูงสุดก็คือ เป็นขั้นที่ มีประโยชน์อย่างยิ่งต่อตนเองและบุคคลอื่นเมื่อ ทุกทุกขั้นสูงสุดนี้คือการแบ่งปันและเสียสละ ขอบใจ นักศึกษามากที่ตั้งคำถามมาครับก็ขอสวัสดีครับ